สวัสดีครับเบรกแตกทำยังไงครับ ไม่ต้องสวดมนต์นะฮะการที่เบรกแตกครับหนึ่งครับมีสติก่อนเลยครับ แล้วก็จับพวงมาลัยไว้ให้มั่นนะฮะแล้วก็ถอนคันเร่งครับบางคนตกใจจะเหยียบคันเร่ง แต่ว่าไม่ต้องเหยียบคันเร่งครับปล่อยคันเร่งครับ แล้วก็ตบไฟเลี้ยวครับ ผมเปิดสัญญาณไฟเปิดแล้วก็พยายามบีบแตรส่งสัญญาณไฟให้ทุกท่านรู้นะฮะหลังจากนั้นนะครับ เรื่องของเกียร์ครับถ้าเป็นระบบเกียร์ manual นะครับ อย่างมันจะมีหลายแบบมันจะมี overdrive แล้วก็ตัวแบบ manual ที่เขียนว่าตัว M หรือว่าเป็นตัว L ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะถ้าเกิดว่ามีระบบที่เป็นตัว L อะครับท่านอย่า เข้าเกียร์ตัว L นะครับเพราะว่ามันจะเสียในเรื่องของการ control รถครับจะทำให้ มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย และอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาเกิดเหตุเบรกแตกแบบนี้ฮะอย่าดับเครื่องเป็นอันขาดครับเพราะว่าการดับเครื่องจะทำให้ ไม่สามารถควบคุมพวงมาลัยได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะช่วงที่เราขับไปฮะสิ่งที่เราทำอะฮะค่อยๆปรับระดับเกียร์ลงมาเรื่อยๆครับ จนจอดตบไฟเลี้ยวเข้าไปจอดในที่ปลอดภัยฮะช่วงใกล้ถึงฮะพยายามดึงเบรกมือเพื่อให้มันดึงชะลอลงชะลอลงชะลอลงฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะเรื่องของเบรกนะฮะมันตรวจสอบเบรกบ่อยๆเป็นประจำสม่ำเสมอครับแล้วก็ในส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือที่ผมจะแนะนำก็คือเรื่องของประกันครับ แม้ว่าประกันจะไม่ได้คุ้มครองในเรื่องของเบรกแต่ว่าประกันยังคุ้มครองในเรื่องของอุบัติเหตุที่ อาจจะเกิดจากการที่เราไปชนคันอื่นหรือว่าเราไปชน ทรัพย์สินของคนอื่นแม้แต่รถเราเองก็จะได้รับความคุ้มครองในส่วนนี้ครับขอบคุณครับ